สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมีที่พักที่อยากจะแนะนำให้ผู้ชมหลายๆคนได้มาพักกันนะครับที่นี่นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านต้นไม้นะครับเป็นรีสอร์ทและเป็นเหมือนสไตล์โรงแรมนะครับเป็นโซนแบบป่าเลยนะครับดูเลยครับนี่คือเป็นต้นไม้ที่เขาทำขึ้นมาเป็นต้นฉำฉาอย่างใหญ่เลยบริเวณล้อมรอบนี่ก็จะมีทั้งต้นฉำฉาต้นยางนานะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆหลากหลายชนิดเลยนะครับที่ผมเห็นนะแต่ต้นไม้แต่ละต้นนี่คือใหญ่มากแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆนะครับผมมาช่วงนี้ก็คือมาทำธุระพอดีน้องที่นี่เลยก็เลยจัดที่พักที่นี่ให้นะครับก็เลยมีโอกาสได้มาพักแล้วก็มาเห็นบรรยากาศแล้วมันเส้นรอบเมืองข้างๆเส้นรอบเมืองเองนะครับแถวๆมหาราชภัฏแล้วก็สถาบัน ของมกีฬาแห่งชาตินะครับอยู่ใกล้ๆนี่เดินเข้ามาแล้วก็โซนนี้ครับข้างนอกมาแล้วก็เดินเข้ามาข้างในการตกแต่งผมที่แรกผมก็มองมองดูไกลแล้วก็เขาใช้สถาปัตยกรรมแบบสไตล์เหมือนผสมผสานนะเนาะเราก็มองดูแล้วก็คล้ายๆกับแบบญี่ปุ่นบ้างนิดๆหรือออกเกาหลีหน่อยๆนะเราก็เดินขึ้นมาเข้ามาข้างในตรงนี้เลยตรงเมืองเข้ามาก็จะเจอที่เคาน์เตอร์เลยครับเคาน์เตอร์ตัวนี้เราก็จะมาเช็คอินกันที่นี่นะครับดูนะครับดูอากาศร่มรื่นบรรยากาศสดใสมากอาหารเครื่องดื่มเครื่องดื่มเราก็มีขายนะครับที่ตรงนี้นี่เลยนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยมีกาแฟกาแฟขายด้วยนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารตอนเช้าหรือนั่งกินตอนเย็นหรือนั่งเล่นนะครับทานอะไรไปรีบเปื่อยรอเพื่อนหรือรอเพื่อนทำงานก็ประมาณนี้คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูห้องนอนนะครับห้องที่พักผมนะครับที่นี่ผมก็เลยเดินมาด้านหลังข้างหลังจะเป็นโซนการจัดสวนเป็นแบบป่าเลยนะครับมีต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์มีหลากหลายแนวมากเลยมีห้องผ่านแล้วก็จะมีผ่านบ้านเป็นหลังบ้านเป็นห้องนะครับ เราจะดูเดินเข้ามาดูครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับดูดีมีโต๊ะมีนั่งสำหรับให้เรานั่งเล่นนะครับมีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับตรงนี้ก็ถือว่าแบบผมมาแล้วผมชอบเลยแล้วสังคมผู้สูงอายุหรือคนที่แบบชอบแบบธรรมชาติคงชอบโรงแรมสไตล์แบบนี้มากๆเลยนะอันนี้ครับที่ผมพักอยู่ผมตึกพักอยู่ตึกข้างหลังนี้เองนะครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นสองชั้นนะครับตรงข้ามผมก็จะเป็นที่พักเป็นลักษณะเป็นตึกเป็นชั้นแต่ข้างในตรงกลางนี่ก็จะเป็นแบบสวนพฤกษาชาติเลยนะครับเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เลยมีหนำซับเนี่ยข้างบนนี่ก็ยังมีข้างหลังตรงข้างบนเดินเข้ามานิดเดียวก็จะมีแบบน้ำที่แบบว่าที่เล่นน้ำนะครับมีเด็กๆสามารถลงมาเล่นน้ำได้นะครับมีสระน้ำได้ด้วยอันนี้ก็เป็นบริเวณรอบนอกระเบียงที่มองเห็นสระน้ำผมพักอยู่ตรงตึกนี้เองนะครับตรงตึกนี้ก็ถือว่าเป็นตึกที่แบบมองเห็นสระน้ำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักนะครับบ้านเป็นหลังแล้วก็เป็นห้องนะครับติดซอยกันไปเลย ต้นนี้แล้วก็คือต้นไม้ที่น่าจะเป็นสตอรี่ของเขานะเป็นต้นชำช้าขนาดใหญ่แล้วก็มีเถาวัลย์มีพืชพันธุ์ไม้เลื้อยครับขึ้นเต็มเลยแล้วก็มองดูแล้วแบบสวยแบบร่มรื่นมากๆเลยคราวนี้ผมจะพาผู้ชมเดินไปดูที่ห้องพักดูสิครับว่าห้องนอนเราน่านอนขนาดไหนอันนี้ผมอยู่ที่ชั้นสองนะครับก็เลยเดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับห้องพักวันนี้นะครับก็เป็นลักษณะแบบเขาทำแบบปูนผสมไม้ห้องสามหนึ่งสองนะครับที่ผมมาพักก็ลอง พอเปิดประตูเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เสียบคีย์การ์ดเปิดไฟ โอ้โห ห้องกว้างมากนะครับ กับราคาแค่ไม่กี่ร้อยเองประมาณ หกร้อย บาทเองนะครับ ดูห้องกว้างมากเป็นเตียง king size เตียงใหญ่เลย พื้นก็ทำเป็นปาเก้นะครับ ปาเก้เป็นพื้นไม้ บวกผสมเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้ แล้วก็มีกระจกแต่งตัว มีทีวี มีตู้เย็นเลยเหมือนโรงแรมใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีระเบียงข้างนอก ผมก็จะเดินออกไประเบียงเพื่อไปดูว่าข้างนอกมีอะไรน่าเดินดูบ้าง เสร็จแล้วแล้วก็มีผ้าม่านคลายกันแสงนะครับ ออกมาข้างนอก โอ้โห เดินลงมาข้างนอกเราก็จะมองเห็นนู่นเลยครับสระน้ำเลย ใครๆมาเล่นน้ำลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำแล้วก็มองเห็นได้บรรยากาศมานั่งดื่มอาหารดื่มเครื่องดื่มนิดหน่อยจิบดูบรรยากาศสูดออกซิเจน โอ้โห ถือว่าได้เลย มองลงไปข้างล่างนี่ครับ เป็นทางเดินทางเดินเขาทำเป็นบันไดมันบันไดไม้เขายกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีที่นั่งให้ได้ด้วยนะครับ ก็ดูแล้วว่าห้องนอนเราก็ร่มรื่นพอสมควรเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ดูห้องนอนแล้วดูมุมจากข้างบนนี่ครับ เป็นวิวสวนวิวป่าเลยมีต้นไม้ขนาดใหญ่ และที่นี่เขาต้องใช้เวลาปลูกต้นไม้นี้